ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ Undertale Alternative Universe Story โดยที่ในตอนนี้จะเป็นการอัปเดตเรื่องราวของ Over the Void ในแบบสั้นๆ เพราะว่า comic ที่ปล่อยมามันสั้นจริงๆนั่นแหละ ย้อนกลับไปในเรื่องราวของ Over the Void ในตอนที่แล้ว หลังจากที่แซนคลาสสิกได้เผชิญหน้ากับอัลฟี่ที่มีสภาพเหมือนกับแกสเตอร์หรือก็คือแกสเตอร์อัลฟี่โดยที่จริงๆแล้วอัลฟี่นั้นถูกแกสเตอร์นั้นครอบงำร่างกายอยู่มันเลยทำให้แซนยูทีจำเป็นจะต้องเผชิญหน้ากับอัลฟี่ที่ถูกแกสเตอร์ครอบงำและหาวิธีซ่อมแซมเครื่องจักรที่ใช้ข้ามมิติเพื่อที่จะเป็นอุปกรณ์ในการเดินทางข้ามมิติไปช่วยฟิกแอสเลียลและมอนสเตอร์คิดที่ดันเผลอหลุดไปในอีกมิติหนึ่งตัดไปยังเหตุการณ์ในปัจจุบันณตอนนี้แซนคลาสสิกถูกอัลฟี่แกสเตอร์นั้นเข้าโจมตีควบคู่กับการแนะนำตัวของอัลฟี่ว่าเธอคือผู้ที่ใช้ภาษามือในการพูดคุยผู้ที่ล่วงหล่นไปยังมิติและเวลาและติดอยู่ภายในมิติแห่งความว่างเปล่าแล้วไงต่อล่ะแซนยูทีไม่ได้กล่าวและแม่งก็ไม่เข้าใจการอธิบายของแกสเตอร์ด้วยเช่นกันซึ่งมันทำให้แกสเตอร์หงุดหงิดอยู่นิดหน่อยก่อนที่จะเริ่มต้นการทรมานเจ้ายูทีสักเล็กน้อยแต่ทว่าใครจะอยู่ให้แกทรมานเล่นวะแซนยูทีได้ใช้ความสามารถในการข้าม shortcut และทำให้ตัวเองนั้นหลุดพ้นจากพันธนาการของแกสเตอร์ได้สำเร็จควบคู่กับพลังเวทมนต์ที่จะใช้เข้าโจมตีแต่ทว่าเจ้าแกสเตอร์อัลฟี่ก็ไม่ได้มีท่าทีหวาดกลัวเลยแม้แต่นิด ก่อนที่แซนคลาสสิกนั้นจะถามเจ้าอัลฟี่ไปว่าแกน่ะมีเป้าหมายอะไรกันแน่และคำตอบที่แซนนั้นได้ไปนั่นก็คืออัลฟี่แกสเตอร์เขานั้นมีเป้าหมายในการสร้างโลกขึ้นมาใหม่โลกที่มีเพียงแค่เส้นเวลาเดียวและมอนสเตอร์นั้นมีพลังที่แข็งแกร่ง โลกที่เหล่ามอนสเตอร์นั้นไม่ต้องกลัวพวกมนุษย์อีกต่อไป และแน่นอนว่ามันคือโลกที่น้องชายของนายจะอยู่อย่างมีความสุขอย่างแน่นอนพร้อมกับข้อเสนอที่จะให้แซนยูทีนั้นเป็นส่วนหนึ่งของโลกใบใหม่ส่วนคำตอบของแซนยูทีนั่นก็คือเขานั้นไม่มีทางเข้าร่วมกับแผนการนี้และเขานั้นจะหยุดแผนการนี้ให้ได้ไม่ว่าอัลฟี่นั้นจะปั่นหัวแซนเพียงใดทั้งเรื่องที่ฟิกเคยทำการฆ่าพาเพลัสและมอนสเตอร์คนอื่นๆนายคิดว่ามันคือสิ่งที่ดีแล้วงั้นเหรอ ใครจะไปสนกันล่ะนั่นเป็นเพียงแค่เรื่องราวเก่าๆที่เกิดขึ้นถึงแม้เด็กนั่นเคยทำความผิดเอาไว้แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้ว มีเพียงแค่ปัจจุบันและอนาคตเท่านั้นแหละและเมื่ออัลฟี่ได้ยินเช่นนั้นจึงทำให้อัลฟี่แกสเตอร์นั้นตัดสินใจที่จะเข้าต่อสู้กับแซนยูทีอัลฟี่เป็นฝ่ายเปิดก่อนเธอนั้นใช้แกสเตอร์บัสเตอร์เข้าโจมตีใส่แซนแซนยูทีนั้นพยายามหลบหลีกการโจมตีควบคู่กับพยายามเรียกสติของอัลฟี่ให้ตื่นขึ้นแต่ทว่ามันก็ไม่สำเร็จเลยทำให้แซนคลาสสิกจำเป็นจะต้องเข้าโจมตีกับอัลฟี่โดยที่เขาเองก็ไม่เต็มใจที่จะทำในตลอดการต่อสู้แซนคลาสสิกพยายามหลบหลีกการโจมตีและเรียกให้อัลฟี่นั้นตื่นขึ้นพร้อมกับนึกขึ้นมาได้ว่าวิธีจะปลุกให้อัลฟี่นั้นตื่นขึ้นมาได้ต้องให้อันไดเป็นคนช่วยแต่ทว่าแกสเตอร์นั้นรู้แผนการของแซนดีจึงทำให้เขานั้นจำเป็นที่จะต้องรีบเผด็จศึกเพื่อที่จะไม่ให้แซนนั้นหาวิธีช่วยอัลฟี่ได้และแล้วอัลฟี่ก็ได้เรียกแกสเตอร์บัสเตอร์ที่มันนั้นมีโครงร่างกายพร้อมกับแขน ซึ่งเจ้าแกสเตอร์บัสเตอร์ตัวนั้นได้เข้าโจมตีใส่แซนยูทีตามคำสั่งของแกสเตอร์ การโจมตีของแกสเตอร์บัสเตอร์ครั้งนี้มันสามารถตรึงร่างของแซนยูทีเอาไว้ได้ ควบคู่กับการทำให้แซนยูทีไม่สามารถใช้พลัง teleport มันเลยทำให้แซนโดนบดขยี้กระดูกซี่โครงพร้อมกับอาการบาดเจ็บสาหัสที่เกิดขึ้น และเลือดที่สำลักออกมา แซนในตอนนี้เขานั้นไม่มีพลังมากพอที่จะต่อสู้กับแกสเตอร์ในร่างของอัลฟี่ได้ และเขานั้นกำลังจะตาย ในระหว่างที่แซนยูทีนั้นกำลังจะหมดสติ เขานั้นก็นึกถึงคำสัญญา คำสัญญาที่ให้ไว้กับทุกคน เขานั้นจะไม่ยอมตายอยู่ในที่แห่งนี้ เพราะเขานั้นยังมีเพื่อนที่จะต้องช่วยเหลือให้ได้ ควบคู่กับทำให้แซนยูทีได้ใช้พลังเวทมนต์เฮือกสุดท้าย เรียกแกสเตอร์บัสเตอร์ของตัวเองเข้าโจมตีใส่ โดยที่จำนวนของแกสเตอร์บัสเตอร์นั้นมีจำนวนมาก และมันก็ได้พ่นพลังงานลำแสงพร้อมๆกัน เข้าโจมตีใส่อัลฟี่และแกสเตอร์บัสเตอร์ของอัลฟี่จนสุดท้ายแกสเตอร์บัสเตอร์ของอัลฟี่นั้นหายไป ควบคู่กับการสร้างบาดแผลให้กับแกสเตอร์ในร่างของอัลฟี่ และเมื่อแกสเตอร์อัลฟี่ได้รับบาดเจ็บ มันเลยทำให้พลังเวทมนต์ที่ตรึงร่างของแซนอยู่นั้นคลายลง พร้อมกับแกสเตอร์อัลฟี่ที่จำเป็นจะต้องล่าถอยไป เนื่องจากแกสเตอร์นั้นจำเป็นที่จะต้องรักษาร่างกายของอัลฟี่เอาไว้ไม่ให้ตาย ซึ่งก่อนที่เจ้าแกสเตอร์อัลฟี่นั้นจะไป เขานั้นเห็นว่าแซนนั้นคือ monster ที่แข็งแกร่งคนหนึ่ง และคิดว่าจะไม่สามารถปล่อยให้แซนนั้นตายได้ จึงยื่นมือเข้าช่วยแซนยูทีโดยการใช้เวทมนต์ในการรักษา พร้อมกับอธิบายเหตุผลต่างๆให้กับแซนยูทีฟัง และก่อนที่แกสเตอร์นั้นจะไป แกสเตอร์ในร่างของอัลฟี่ก็บอกกับแซนยูทีไปว่า เพื่อนของนายน่ะจะกลับมาอยู่ที่นี่ในไม่ช้า และอย่าได้กังวลไปเลย ไว้เจอกันใหม่ Farewell และแกสเตอร์อัลฟี่ก็ข้ามมิติจากไป ปล่อยให้แซนคลาสสิกสับสนถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น จนกระทั่งได้มีเสียงของทอเรียวดังขึ้นมาพาไปลัสได้ไปตามตัวทอเรียวและแอสกอร์เพื่อที่จะมาช่วยเหลือแซนและตามหาพวกเด็กๆ เมื่อทั้งสามเห็นแซนในสภาพที่มีเลือดออก มันเลยทำให้พวกเขานั้นเป็นห่วงแซนเป็นอย่างมาก แต่ทว่าแซนนั้นไม่ได้รับบาดเจ็บอะไร เพราะถูกแกสเตอร์นั้นรักษาบาดแผลให้แล้ว และทั้งสามคนก็ได้พาตัวแซนนั้นเดินทางกลับบ้าน โดยที่แซนก็ได้ติดต่อไปหาอัลฟี่ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แน่นอนว่าอัลฟี่ก็ไม่เข้าใจถึงเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น เหมือนกับว่าเธอนั้นจำอะไรไม่ได้ และเรื่องราวของ Over the Void ใน chapter ที่ 5 ก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้ ซึ่งนี่ก็คือการอัปเดตเรื่องราวของ Over the Void ในตอนล่าสุดของ chapter ที่ 5 และไปติดตามกันว่าใน chapter ที่ 6 แซนนั้นจะหาวิธีเดินทางข้ามมิติ ไปช่วยเหลือพวกซิกได้อย่างไร ส่วนสาเหตุที่คลิปช้านั่นก็คือเมื่อคืนมันโดนแอลกอฮอล์มากระป๋องหนึ่งอะนะ น่าจะรู้ดีแอลกอฮอล์มันคืออะไร แม่งลดน้ำตาลในสมองกูไปเยอะเลยล่ะ เอาเป็นว่าขออภัยด้วยสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้น และขอขอบคุณที่รับฟังจนจบ GGWP Good Game Will Play Bye bye.